สวัสดีท่านผู้ชมครับ มาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2566 กันนะครับ ก็เป็นประจำนะครับ หลังตลาดปิด ในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ กับการบ้านดีๆอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาวันนี้เซ็ตบวกไป 14 จุดครับ บวกเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยเซ็ตก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่ 1,600 กับ 1,696 จุดนะครับ แท่งเทียนของวันนี้เราได้แท่งเขียวมาแล้วยืนอยู่ใน เขาเรียกว่ากลุ่มของแท่งเทียนที่เป็นลักษณะของ sideway แต่เป็น sideway ที่อยู่ด้านบนนะบ้านมันบนหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น แนวต้าน 1,695 ยังคงทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแท่งเทียนที่ยืนในวันนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะทะลุแนวต้านขึ้นไป ทำ high ของรอบตรงนี้ใหม่ได้หรือไม่ หรือเขาจะโค้งลงมานะครับมาพักฐานเราก็ยังดูไม่ออกถึงขนาดนั้น แต่ จากที่ indicator ที่บอกตรงนี้ผมว่า ในส่วนตัวมองว่าพักฐานมากกว่าที่จะไปด้านบนนะครับ แต่ว่าคงพักไม่แรง นะครับ ตรงนี้นะลองดูแต่ที่เห็นแน่ๆตอนนี้คือมันยังคงเป็น sideway บนอยู่เหมือนพยายามจะเลือกทางนะครับ ว่าจะไปต่อหรือลง ดีนะครับมาดูหุ้นที่สแกนได้นะครับ หุ้นที่สแกนได้วันนี้เอามาฝากกันก็หลายตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกันทีละตัวนะครับ มาดูตัวแรกครับ EA นะครับ ขออนุญาตไม่เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ให้นะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าหุ้นตัวนี้คือตัวไหนครับ EA นะครับ EA ลงมาตลอดนะครับ ลงมาตลอดเลย ตั้งแต่ ช่วง Death Cross ของ EMA นะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณวันที่ 4 มกรานะครับโอ้โหขึ้นต้นปีมาก็ เปลี่ยนเทรนลงมาเลยแล้วก็หลุดไหลหลุดลงมาเลยนะสำหรับตัว EA นะครับหลุดแนวรับลงมาครับแนวรับเขาก็อยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ยังไม่เจอจุดกลับตัวใน Time Frame Day วันนี้ก็ยังไม่เกิดนะ ดูจากแท่งเทียนยังไม่เกิด buy signal แต่ว่าเริ่มโค้งเข้าหากันนะครับสำหรับตัว EMA นะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ฐานไว้ที่ราคา 5R 85.25 นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่คุยละ คือต้อง เพ่นนะ แต่ถ้าไม่หลุด ราคาแถวนี้ยังลุ้นเกิด Golden Cross ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ยืนประมาณนี้นะครับ แท่งยาวประมาณเดิมแล้วยืนสูงหน่อย Golden Cross น่าจะได้เห็น พอถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็นั่นก็หมายความว่า เป็น buy signal นะครับ โดยมีแนวต้านนะครับแนวต้านผมให้ไว้ที่ 98.5 นะครับ ส่วนแนวรับนี่ก็อยู่ประมาณ มัน80กว่าๆนะครับตรงประมาณ87 88แล้วแถวเนี้ยผมว่าได้แต่ตรงนี้มันยังไม่ได้เป็น buy signal ที่ ชัดเจนไงผมก็เลยยังไม่ได้ buy มันแต่ว่าก็น่าจะเฝ้าไว้ก่อนได้นะตรงนี้นะครับ volume ดีครับ volume สูงอยู่แล้วตัวนี้ครับตัวนี้เป็นหุ้นที่ volume ไม่เคยเงียบหายนะครับสำหรับตัวนี้ ก็คงเทรดได้ทุกวันในกรณีที่สัญญาณดีนะแต่วันนี้ก็เกือบได้นะครับแล้วเทรนเขาชัดนะอย่างรอบก่อนถ้าเขาขึ้นนะครับเขาก็ ขึ้นไปชัดดีเหมือนกันรอดูครับว่าจะมาแบบเดิมหรือไม่ เราตัว EA ครับเฝ้าไว้ก่อนนะครับถ้ามาแบบเดิมก็ อาจจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้ดีนะครับเหมือนรอบที่แล้วนะครับ มาดูตัวถัดไป นะครับคอมเซเว่น คอมเซเว่นสวยเลยวันนี้นะครับสวยเลย นะเราเห็นสัญญาณกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตัวนี้ นะครับสำหรับคนที่อยู่ในสังกัดของเรา ก็คงได้ลงทุนตัวนี้ไปหลายคนพอสมควรว่าสัญญาณสวยเลย เส้น EMA เกือบเกิด Golden Cross แล้วแต่ว่าเราก็กล้าที่จะลงทุนเข้าไปนะเพราะว่าวันนี้สัญญาณแรงจริงนะครับเราลองมองว่าไม่ buy ไม่เป็น buy signal ก็เหมือน buy แล้วตรงนี้นะครับเพราะนั้นเข้าก่อนจะได้ราคาดีราคาเข้าก็คงจะอยู่ใกล้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับหรือว่ากึ่งกลางแท่งเนี่ยประมาณ32นะครับใครเข้าได้สวยหน่อยก็31กว่าๆนะครับ32ต้นๆก็ยังโอเคเลยนะครับปิดดีด้วยนะปิด33นะครับถือว่าปิดดี สำหรับคอมเซเว่นแนวต้าน36ครับยังมี upside อยู่ประมาณสัก 10% เห็นจะได้นะครับจากราคาปัจจุบัน ฐานของ คอมเซเว่นรอบนี้คือ30บาทครับจำไปเลยง่ายๆ30บาทหลุด30บาทโดดหลุด30บาทโดดไม่หลุดไม่โดดนะครับ สำหรับตัวคอมเซเว่นครับกรอบบน36บาทนะครับแท่งเขียว สะใจดีจริงๆวันนี้นะสำหรับตัวคอมเซเว่นนะ มาดูตัวถัดไปนะครับที่เอามาฝากครับ CPF นะครับ แต่ก่อนเคยเป็นหุ้นหวีแห่งชาตินะวันนี้ก็ถือว่ายังเป็นอยู่นะครับแต่เป็น อาจจะเป็นน้อยกว่าแต่ก่อนหน่อยนึงนะครับ หวีก็คือหมายถึงว่ามันชอบย่ำราคาไม่ไปไหนอะไรเงี้ยนะขึ้นลงนิดเดียวแต่วันนี้ สัญญาณ buy ของเขาดูดีดูดีนะครับยังไม่ได้เกิด buy signal อย่างเต็มตัวนะครับยังไม่มีกด golden cross ของ EMA แต่ว่าเริ่มม้วนเริ่ม ตั้งลำนะฮะสำหรับตัว CPF แนวต้านของเขาก็ไม่ไกลมากหรอก25นี่แหละนะครับนะส่วนแนวรับอยู่ประมาณ 23.4 23.3 แถวนี้เลยฮะซึ่งไม่หลุดเส้นนี้ก็อย่าไปยอมนะครับนะประมาณ 23.3 นะครับ buy signal จะเกิดก็ต่อเมื่อพรุ่งนี้นะครับยืนอย่างนี้ได้นะเกิดเลยนะแต่ต้องดูว่าตำแหน่งการยืนของเขาเขาจะยืนต่ำอย่างนี้ป่ะถ้ายืนต่ำเนี้ยไม่ลงทุนนะ ถ้ายืนสูงเนี้ยน่าตามไปจับรอบ ก็คงไปแตะที่25นะครับในกรณีที่เขาเลือกไป ด้านนี้นะครับแต่ก็มีแนวโน้มว่า อยากจะกลับตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ความเสี่ยงจะต่ำนะครับ เพราะว่า ถ้าขาดทุนจะขาดไม่เยอะ แต่ว่าหุ้นตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อขายไม่ทันนะทันแน่นอน มันไม่ใช่หุ้นเร็วอะไรขนาดนั้นผมว่านะครับซื้อแล้วก็ต้อง ถือรอสักนิดหนึ่งนะฮะมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปสำหรับตัว CPF มันก็ยังพอที่จะจับรอบเทรดได้อยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหุ้นลักษณะเช่นนี้ก็ตามนะ มันก็ยังมีรอบมีแรงมันอยู่ นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ WHA นะครับ WHA Corporation นะครับ สวยนะกราฟเป็นลักษณะของแบบที่เราชอบเลยนะเราจะชอบลงทุน หุ้นที่เพิ่งกลับตัวใหม่จากการลงนะครับ นะ เพิ่ง เจอสัญญาณการกลับตัวนะครับเป็นลักษณะของการสแกนหุ้นของเรา แนวต้านนะครับ 4.22 นะครับ 4.22 สำหรับ WHA ฐานของรอบนะครับ วัน 3.70 ครับจำง่ายนะครับ buy signal ผมว่า ถึงแม้ว่า EMA มันยังไม่ buy นะผมให้แท่งนี้เป็น buy ได้เลยนะครับ เป็นน้องๆ buy ได้เลยครับ EMA เกือบ golden cross แล้วถ้าพรุ่งนี้ยืนดื้อได้อย่างนี้จะสวยเลยครับ เป็น pattern ที่สมบูรณ์ นะครับ ถ้ายืนเหนือได้อย่างนี้แล้วก็ มองกันที่ 4.22 นะครับ หลุด 3.70 ออกทุกกรณีครับ ตัวนี้สัญญาณสวยเลยทีเดียว นะครับ แนว volume ดี volume 100กว่าล้านหุ้นเลยทีเดียวนะครับโอ้เทรดกัน สนุกสนานเลยทีเดียวมันไปอีกตัวหนึ่งที่ volume ช่วงนี้ดีช่วงหลังนี้ดีนะครับแต่แท่ง volume จะสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเทรดไปไม่มีเงียบเหงา นะสำหรับตัว WHA เพียงแต่ว่าราคาหุ้นของเขาเขาจะไม่ปั่นแรงมากนะครับ จะค่อยค่อยไปนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับย่ำราคานะครับสำหรับ WHA นะครับ พอจะมี gap ให้ได้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ upside ยังพอมีพอสมควร มาดูตัวถัดไปครับ Singer โอ้โห กราฟเป็นเทรนลงมาโดยตลอดนะ เพราะนั้นการเทรดก็คือเทรดจับรอบสั้นเอานะครับ รอบสั้นนี้สั้นแค่ไหน ก็ตามที่เห็นนะครับ แนวต้าน2ซิงเกอร์ 31.25 ครับ สั้นประมาณนี้ครับ ปัจจุบัน 28.50 นะครับ ก็ยังพอมี upside อยู่หลายเปอร์เซ็นต์นะ เห็นอย่างเงี้ยคือหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เชื่อลองเอา 31เดี๋ยวลบ 28 ดูนะครับ แล้วก็คำนวณเปอร์เซ็นต์ดูเยอะครับ หลายเปอร์เซ็นต์ครับนะ เกิน 10% อะนะ ฐานของรอบนี้นะ มาจาก 26.5 นะครับ เป็นเส้นฐานแล้วก็เป็นเส้นจุด stop loss ของเราในกรณีที่มันลงมาแสดงว่าเราก็จะยอมขาดทุนได้ประมาณ 2 บาทนะครับ วันนี้ไม่ buy signal ก็เกือบ buy แล้วนะครับ volume ดี volume 9 ล้านหุ้นนะครับ ก็รอแท่งสนับสนุนนะครับ ยืนแท่งสูงหน่อยประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น buy signal ที่สวยงามของซิงเกอร์ในรอบนี้ก็ เรียกว่าเทรดจับรอบเอาละกันนะครับ เพราะว่าเทรนใหญ่ของเขาเขายังไม่เป็นลักษณะของโมเมนตัมเชิงบวกในเทรนใหญ่แต่ว่าเทรนเล็กของเขาเนี่ย อาจจะมีบวกสั้นๆให้เห็นนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ อมตะ โอ้อมตะกำลังม้วนเลยนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าจับรอบง่ายนะสำหรับตัว EMA นะครับใช้ EMA Golden Cross ใช้ง่ายๆแค่นั้นเองนะง่ายๆนะครับไม่ต้องซับซ้อนอะไรมาก volume ดีอยู่แล้วนะครับ volume ดีอยู่แล้ว เป็นหุ้นที่ volume สูงโดยต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับในช่วงหลังนี้ครับเทรดได้สบายนะครับ แนวต้านของอมตะ ต้านอยู่ที่ 21.5 <coughs> นะครับโอ้ก็ดีนะครับ แนวต้านก็ยังพอมี upside อยู่ ประมาณ 1 บาทนิดๆนะครับ ฐานของรอบนะครับ 19.4 ครับเป็นจุด stop loss ถ้าเขาทำ low ใหม่ หลุดต่ำ 19.4 มา ลุ้นไม่ขึ้นแล้วนะครับ ต้องออกไปก่อนแล้วไปรอจังหวะไป นะครับ ตรงนี้มี buy signal แล้วด้วยนะ ผมว่านะตรงนี้ก็20 ต้นๆนะครับเพราะนั้น upside ตรงนี้มีประมาณ 1 บาทนะครับ จากตรงนี้ถึงแนวต้านถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดู มาดูตัวถัดไปอีกหนึ่งตัวเป็นการบ้าน EP ที่แล้วนะครับ เรามาติดตามแต่ผมว่ามันยังน่าสนใจอยู่ แล้วก็เอามาลงให้ดูเผื่อมีบางท่านยังไม่ได้ดูตั้งแต่ EP ที่แล้ว เดี๋ยววันนี้ดูก็ได้ดูอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะglobal ตัว global เนี่ย buy signal เกิดอะไรทุกอย่างแล้ววันนี้ผมว่าทรงอย่างเงี้ยมันน่าไปต่อ น่าไปต่อนะ แนวต้าน 23.3 นะครับ ฐานของราคา 20 บาทถ้วนนะครับหลุด 20 ก็ไม่คุยแล้วหลุด low ตรงนี้ครับ ก็คงกราฟก็คงเสียไปละนะก็คงจับสัญญาณอะไรไม่ได้นะครับจะไม่มี buy signal เห็นแล้วถ้าหลุดมา แต่ตอนนี้เขาเกิด buy signal นะครับ แล้วก็ volume พอใช้ได้นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้สูงมากจะมัน 7 ล้านหุ้น แต่ก็ไม่เงียบเหงานะครับ ซื้อได้ขายได้เลยละเอียดนะครับ พอมี volume ที่จะ match ได้ แนวต้าน 23.30 ครับ ห่างจากปัจจุบันประมาณ 2 บาท หรือคิดแล้วก็ประมาณ 10%กว่าๆนิดๆนะครับ ก็ยังถือว่าพอมี upside แล้วก็หุ้นที่ คนไม่ชอบ การปั่นราคาอะไรมากนะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับ มันจะค่อยๆไปแล้วเทรนเขาชัดนะครับ เทรนขึ้นเทรนลงอย่างรอบก่อน buy signal อยู่ตรงนี้ใช่ไหมbuy signal EMA อยู่แถวเนี้ยนะราคาแถว 20 18 19 ไปปลายเขาก็ขึ้นไปนะครับ ชัดเจนครับ จุดจบก็ชัดเจน นะครับ ลองดูครับตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ลองเฝ้าติดตามดูว่าเขาจะไปได้ถึงแนวต้าน 23.30 หรือไม่นะครับการบ้านเราก็มาฝากแต่เท่านี้นะครับ ก็ ใครที่ต้องการเป็นนักลงทุนในสังกัดโบรกเกอร์ของเรานะครับติดต่อเรามาได้ที่เพจนะครับซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ นะครับก็อาจจะต้องเปิดพอร์ตใหม่นะครับเพื่อที่ให้โบรกเกอร์เราเข้าไปดูแลนะครับท่านจะได้สัญญาณการสแกนก่อนใครเพื่อนเลยนะครับได้ตั้งแต่ช่วงตลาดเปิดเลยไม่ต้องรอหลังตลาดปิดอย่างนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรานะครับไม่มีค่าบริการอื่นๆยกเว้นค่าธรรมเนียมการซื้อขายปกตินะครับที่ท่านได้เสียกันอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับก็เหมือนไม่ได้เสียอะไรเพิ่มแต่ว่ามาได้การแนะนำหุ้นได้การสแกนหุ้นเพิ่มเติมนะครับประมาณนั้นเอง แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์หรือว่ากดติดตามช่องของเรานะครับแล้วร่วมทำการบ้าน กันต่อใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ